เรื่องย่อละคร ทานตะวันสีเพลิง ทานตะวัน หญิงสาวที่เกิดมา แต่ถูกทอดทิ้งให้ใช้ชีวิตอยู่กับพุทธจีบ ผู้เป็นแม่ซึ่งเป็นชาวไร่ ทำให้ทานตะวันรู้สึกเกลียดพ่อที่ทิ้งตนไป สองแม่ลูกทำไร่องุ่นและรีสอร์ทในเมืองท่องเที่ยว ไร่ของทานตะวันเป็นคู่แข่งของไร่เทิดไทย ซึ่งพยายามยึดไร่องุ่นของทานตะวัน ทำให้พงเทพ พ่อของทานตะวันซึ่งเป็นนักธุรกิจใหญ่ ซึ่งเคยมีความสัมพันธ์กับพุทธจีบ แม่ของทานตะวันในทางลับ แต่ถูกรัศมีภรรยาซึ่งเป็นผู้มีพระคุณจับได้ รัศมีตามไล่ล่าทั้งสองแม่ลูกอยู่เช่นกัน ตัดสินใจส่งวิรุธมาคอยคุ้มกัน ทานตะวันและไร่องุ่น วิรุธแฝงตัวเข้ามาสมัครเป็นคนงานในไร่ พฤติกรรมของวิรุธทำให้อาทิตย์ผู้ช่วยของทานตะวัน ซึ่งปองรักทานตะวันอยู่ เริ่มสงสัยจึงคอยติดตามพฤติกรรมของเขา เมื่อไร่ทานตะวันประสบปัญหาขาดเงินทุน วิรุธอาสาเข้ามาลงทุนร่วม ด้านเทิดไทยและทัพไทย สองพ่อลูกจอมอิทธิพลวางแผนจะฆ่าทานตะวัน แต่วิรุธก็ช่วยเธอเอาไว้ได้ สายขวัญคู่หมั้นของวิรุธติดตามมาทวงถามเรื่องแต่งงานของเธอกับวิรุธ ทานตะวันที่เริ่มมีใจกับวิรุธรู้เรื่อง เธอจึงจำต้องตัดใจ พร้อมยังคอยเป็นเรี่ยวแรงจัดงานแต่งงานของวิรุธและสายขวัญขึ้นที่รีสอร์ททานตะวันอีกด้วย ดวงแก้ว ลูกแม่ครัว ซึ่งชิงชังริษยาทานตะวันมาตลอด หนีไปอยู่ไร่เทิดไทยและตกเป็นเมียของทัพไทย โดนทัพไทยหลอกใช้ให้มาฆ่าพุทธกรอง ยายของทานตะวัน เธอยังหลอกให้ทานตะวันเข้ามาในไร่เทิดไทย หวังจะให้เทิดไทยทำร้าย แต่วิรุธและอาทิตย์ก็มาช่วยทานตะวันเอาไว้ได้ทัน นับวันความผูกพันยิ่งทำให้ทานตะวันรู้สึกดีต่อวิรุธมากยิ่งขึ้น แต่เธอก็ต้องตัดใจให้ได้ เพราะเขามีคู่หมั้นที่กำลังจะแต่งงานกันในไม่ช้า อาทิตย์เองเห็นท่าทีของทานตะวันแปลกไป จึงวางแผนให้สายขวัญเป็นเครื่องมือเพื่อแยกทานตะวันและวิรุธออกจากกัน เมื่อวันแต่งงานของวิรุธและสายขวัญมาถึง โสภาแม่ของสายขวัญกลับไม่พอใจเงินสินสอดทองมั่น และโวยวายต่างๆนานา ทำให้สายขวัญเสียใจ เธอตัดสินใจวิ่งหนีออกจากงานไปทันที โชคดีที่เธอได้พบกับอาทิตย์ อาทิตย์ให้กำลังใจเธอในสิ่งที่เกิดขึ้น สายขวัญที่เข้าใจทุกอย่างตัดสินใจถอนมั่น และเริ่มหันไปเข้าใจอาทิตย์มากขึ้น เหตุการณ์ทุกอย่างเหมือนจะคลี่คลาย แต่แล้วทานตะวันก็พลาดท่า โดนทัพไทยจับตัวไปในที่สุด เหตุการณ์หลังจากนี้จะเป็นอย่างไร ทานตะวันจะปลอดภัยหรือไม่ ความรักของทานตะวันจะเป็นอย่างไร เมื่อรู้ความจริงว่าวีรุธผู้ชายที่เธอมีใจให้นั้น คือคนที่พ่อซึ่งเธอเกลียดมาตลอดส่งมาเพื่อให้ดูแลเธอ ติดตามได้ในละครทานตะวันสีเพลิง ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 18:45 น.ทางช่อง 7 HD กดเลข 35 เริ่มตอนแรกวันที่ 15 กรกฎาคมนี้